ก็อันนี้เรามาถึงในวัดแล้วนะคะ ที่เขาเรียกกันว่า หลวงพ่อปลดหนี้นั่นเองนะคะ ก็ แม่มาสองรอบแล้ว <laughs> ยายเย็นมาสองรอบแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดขายนะ ก็ส่วนมากจะมีพวกลอตเตอรี่แล้วก็ของกินต่างๆมากมายนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหอระฆังนะคะ ก็ เรายังไม่ได้ทำบุญนะคะ ทุกคนเราเพิ่งมาถึงแล้วก็ มาเข้าห้องน้ำก่อนเลยนะคะ ก็ซึ่งคนเยอะมากนะคะ ก็ เห็นเขาลือเห็นเขาบอกว่าวันจันทร์ จะไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ให้ PFC ดูเอาแล้วกันเนาะจากที่เรา เข้ามาเมื่อกี้เราก็ ที่เห็นรถนี้ก็คือแบบว่าถือว่าเยอะมากนะคะ ตอนนี้เจน้อยก็นอนหลับอยู่นะ อยู่กับพี่นิกนะคะ ดู ผิวอันขาวๆ อุตส่าห์สะสมมาหลายวัน มาไม่แค่วันเดียวนะคะ อันนี้แม่จะพาไปทำบุญก่อนใช่ไหม ไปทำบุญก่อนนะคะ ทุกคน ก็ทำบุญนะคะ ไหว้พระนะคะ ก็จะสลับกันไปนะคะ เราจะทำบุญกับแม่ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพี่นิกกับนันไอพี่สาวนั่นนะคะ ร้อน ร้อนมาก แม่ผู้เชี่ยวชาญไกด์ของเรานะคะ ก็คือแม่นะคะ แม่มาสองรอบแล้วนะคะ ก็จะเป็นแต่เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย ร้อน ซึ่งคนเยอะ คนข้างเยอะนะคะ ซื้อให้ด้วย ต้องซื้อไหม แม่บอกว่ายิง แม่บอกว่ายิง
ปัญญาอ่อนจริง
ไม่มี ซื้อให้ด้วย นี่ก็จะเป็นป้าย บูชาธูปเทียนดอกไม้แบบนี้ เราจะขอซื้อดอกไม้ก่อนนะคะทุกคน เป็นดอกไม้ของเรานะคะ ก็แผ่นเงินแผ่นทอง ก็จะมาจุดกันตรงนี้นะคะ ซึ่งต้องต่อคิวแล้วก็จับลูกปอง เราจะขอจุดไฟก่อนนะคะทุกคน มันจะมีกล้องจุดไฟแบบนี้นะคะ กันค่ะ ไม่รู้ ต่อคิวนะคะ ตอนนี้เราก็ไหว้พระ ปิดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็สวยมาก มาดูแม่นะคะอธิษฐานอยู่นะคะตอนนี้ เก้า
ฮะ
เก้าหรือเจ็ด ตกแล้วอันหนึ่ง อะไรอ่ะ ไม่มีเลขอ่ะ เสียวอีก ตกแล้ว
เลขอะไร
ไม่มี เก้าอะไร
มัน9หรือมัน7 7หรือ1
เก้า
9แน่ใจนะ
แน่
อธิษฐานมา อ้าว ทำไมเยอะ เก็บเลย เก็บเลย
เอามา
แหมได้ดีสิ แม่มองไม่เห็น
12
1 2
กับไม่มีตัวเลข ไปต่อ
จะไปลงไหน
ไปล้วงไหแม่บอกว่าไปล้วงไห ล้วงไหต่ออะไรกันไร
วางไว้เองล้วงเอง
ก็เมื่อกี้เรา ล้วงไหเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากกินไอติมอ่ะ
เรื่องไหนทำได้จ้า 3 3 ตัว นี่คือ32ไม่มีนะ
23นะคะ
3 3 ตัวน่ะ
มี3 3ตัวไหม
มี241มาจ้ะ
41ไม่มีเลยจ้า
แล้วก็257
57ก็ไม่มีจ้า
ไปซื้อไอติมดีกว่า <laughs> ซื้อไอติมกินก่อน ขายยังไงคะ
ค่ะขายได้ทุกอย่างค่ะ รับไหมคะ
อันนี้ก็เรามาซื้อไอติมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้พ่อมา ทำบุญบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ๊น้อยพากันตื่นแล้วยัง อันนี้เราก็ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ก็ ตอนเที่ยงเนาะเที่ยงกว่า ตอนนี้แม่สนใจมาก ไม่สนใจลอตเตอรี่มากค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันงวดหน้านะคะว่า จ้า เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะงวดหน้านะ ก็ของขายค่อนข้างเยอะนะคะ มียันต้นมงต้นไม้ก็ มีหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดู พ่อไอติมก่อน เอ้าแม่ ไม่หายหนูนแม่ไปแล้วเอาสายแม่ไม่หาเราไม่เจอแน่ๆเลยอะ แม่ไปแล้ว เอา เราซื้อไอติม